สิบแปด ในที่นี้เป็นโจทย์เบสิกมากที่พี่เคยสอนแล้วย้ำแล้วย้ำอีกว่ามันออกแบบนี้นะก็คือให้แยกตัวประกอบแล้วเคยสอนแบบให้ทางลัดไปแล้วแต่ถ้าเกิดใครคิดไม่ออกให้ใช้ไงนะให้ a แทนเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ได้ละพี่แปลงเลยอันนี้เป็นสิบหกตรงนี้แปลงเป็นสองกำลังสอง x โอเคครับสี่มันเกิดจากสองกำลังสองเนาะสี่เกิดจากสองกำลังสองอันนี้พี่แยกล่างก่อนมันคือสองกำลัง x คูณด้วยเลยนะสองกำลังลบหนึ่งปะอ่ะเดี๋ยวเราถีบเนาะเดี๋ยวเราย้ายข้างก่อนด้วยบวกอยู่ย้ายข้างกันเป็นลบเนาะสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาก็จะได้ย้ายมาเป็นลบได้เป็นหกสิบห้าคูณด้วยสองกำลัง x ถีบสองลงมาข้างล่างเนาะอ่ะสองกำลังติดลบหนึ่งอยู่ย้ายลงมาด้านล่างกลายเป็นบวกนะครับหลังจากนั้นพี่จิวทำไงต่อคูณปะคูณด้วยสองตลอดเนาะคูณสองตลอดงั้นสิ่งที่พี่ได้ออกมาได้เป็นสองคูณด้วยสองกำลัง สอง x เนาะอ่ะเพราะว่ากำจัดส่วนทิ้งก่อนแล้วก็ตรงนี้พี่เอามาสลับที่กันลบหกสิบห้าคูณด้วยสองกำลัง x บวกสามสิบสองเนาะเท่ากับศูนย์โอเคครับหลังจากนั้นแล้วไงต่อแยกสองวงเล็บถ้าใครแยกได้แยกเลยเดี๋ยวพี่จะแยกเลยทันทีนะแต่ถ้าเกิดใครมองไม่ออกเดี๋ยวให้ a อีกทีหนึ่งนะครับโดยพี่จะใช้อย่างนี้ครับอันนี้เป็นสองกับหนึ่งครับตรงนี้ไปเลยนะสองกำลัง x สองกำลัง x ครับโอเคตรงนี้สามสิบสองเกิดจากอะไรสามสิบสองกับหนึ่งหรือจะใช้เลขอื่นก็ได้ลองดูก่อนว่ามันลงไหมแต่พี่คิดว่าน่าจะได้เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเครื่องหมายก่อนเดาเครื่องหมายก่อนตัวสุดท้ายอะไรคูณกันได้บวกเครื่องหมายอะไรคูณกันได้บวกบวกบวกไม่ก็ลบลบก่อนถูกไหมสันนิษฐานสองอย่างก่อนดูตรงกลางตรงกลางเป็นอะไรตรงกลางเป็นลบงั้นแปลว่าพี่จูได้ละคำตอบคือลบลบทั้งคู่ครับอ่ะหลังจากนั้นแล้วไงต่อแยกครับสองกำลัง x กับสองกำลัง x เนาะสิ่งที่พี่ได้อ่าลบลบทั้งคู่รวมกันชัดเลยสามสิบสองกับหนึ่งพอรู้ว่าสามสิบสองคูณสองได้หกสิบสี่นะครับแล้วก็ลบอีกหนึ่งอ่ะได้ละเพราะฉะนั้นลงตัวเป๊ะๆหมดเลยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวไปจับเท่ากับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยววิธีเต็มเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะช้าๆอีกทีหนึ่งอันนี้ใครแยกได้แยกเลยนะครับเพราะฉะนั้นสองกำลัง x เท่ากับสามสิบสองแล้วก็สองคูณด้วยสองกำลัง x เท่ากับหนึ่งนะครับถัดมาหลังจากนั้นแล้วไงต่อสามสิบสองพี่ขอฝั่งขวาก่อนเกิดจากอะไรนะสองยกกำลังห้าป่ะส่วนอันเนี้ยคูณอยู่ย้ายข้างกันเป็นหารป่ะครับได้ไปเลยเศษหนึ่งส่วนสองป่ะซึ่งหนึ่งส่วนสองมันคืออะไรยกขึ้นบนได้ป่ะเป็นสองกำลังลบหนึ่งป่ะ x เดียวได้ลบหนึ่งครับกับอีกหนึ่งก้อนอันนี้ก็ได้ละ x เท่ากับห้าแสดงว่ามีสองคำตอบอย่าลืมตัวคำตอบด้วยนะอย่าลืมตัวคำตอบด้วยนะครับอ่ะแต่หรือใครไปดูช้อยก่อนก็ได้ถ้าช้อยมันมีสันนิษฐานได้ยังไงบ้างถ้าเกิดไม่ต้องตรวจแล้วตอบได้เลยก็โอเครอดนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนกับอีกฝั่งหนึ่งถ้าเมื่อกี้บางคนบอกโหพี่แยกไงว่าแยกเก่งชิบหายเลยแยกไม่เป็นว่ะงั้นเรานึกถึงนี้พี่บอกให้ดูตรงกลางให้ a คืออะไรนะสองกำลัง x ถ้า a กำลังสองได้ไปเลยสองกำลัง สอง x นะอ่ะพี่จุดได้อย่างนี้นะให้ a คือสองกำลัง x a ยกกำลังสองก็คือสองยกกำลัง สอง x สิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคืออะไรต่อหลังจากนั้นพี่ได้เป็น สอง a กำลังสองลบหกสิบห้า a ปะ แล้วไงต่อบวกสามสองปะเท่ากับศูนย์ โอเคหลังจากนั้นดึงแยก factor ครับ อ่ะเราก็ใช้เหมือนเดิมจริงๆมันก็คือคำตอบเหมือนกันแล้วแหละ ลบสามสองลบหนึ่งอันนี้พี่แยกเลยเนาะอ่ะปรากฏว่าเราก็จะได้ละ a เท่ากับหนึ่งส่วนสองจับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์นะอันนี้พี่กลับเลยนะครับ a เมื่อกี้เราแทนไปเลยนะสองกำลัง x ใช่ไหมก็เนี่ยแปลงกลับยกขึ้นบน สองกำลังลบหนึ่ง สองกำลังห้าก็จะตรงกันเมื่อกี้นะครับมันจะเสียเวลาอ้อมไปอยู่พอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดใครแยกได้อย่างที่พี่กี้พี่สอนแบบฝั่งซ้ายก็ทำแบบฝั่งซ้ายซึ่งมันก็จะไวกว่านะครับอ่ะ ใครยังจดไม่เสร็จมีไหมครับยกมือให้พี่ถ้าไม่มีพี่ไปต่อเลยนะครับ โอเคตรงนี้ฟังกันเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะอ่ะหลังจากนั้นพอได้เสร็จปุ๊บพี่เช็คก่อนเลยเขาถามว่าผลบวกคำตอบมีไหมลบหนึ่งเดี่ยวๆมีไหมมีห้าเดี่ยวๆมีไหมอ้าวอย่างนี้ชัดเลยแสดงว่าไม่มีคำไม่มีเอ่อแปลว่าตัวทั้งสองตัวนี้ใช้ได้เราตีเนียนเลยอย่างเงี้ยที่พี่เมื่อกี้พี่บอกถ้ามีลบหนึ่งเดี่ยวๆลบเอ่อหรือห้าเดี่ยวๆปุ๊บอย่างเงี้ยต้องพิจารณาแต่ปรากฏว่าเนี่ยรอดนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยตอบเลยซิกมา x เลย ห้าลบหนึ่งตอบสี่ครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยโชคดีว่าโจทย์ไม่ได้แกล้งเรานะครับปรากฏว่าตัวคำตอบใช้ได้แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยตอบข้อห้าครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ตอบห้านะครับ